อ้อมกำลังเดินเดินเดินไปนะคะ ที่คูเมืองเนาะเชียงใหม่ที่แบบว่า บอกเลยว่าตัวอ้อมเองก็เพิ่งเคยมาเดินตัวเมืองเชียงใหม่แบบนี้เนาะเพิ่งได้มาเจาะลึก ส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นแบบแนวธรรมชาติหรือวัดวาอารามนะคะ ที่เขามาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะเนาะนะคะ
เขาจอดข้างล่างหรือเปล่า
ไหน
จอดรถอยู่ข้างล่างเหรอ
แล้วก็
รถเราอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยนะจ๊ะทุกคน พามาทานโจ๊กของอร่อยที่เชียงใหม่กันดีกว่าค่ะ ร้านโจ๊กสมเพชรนะจ๊ะ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะคะ บรรยากาศใส่เสื้อสีส้มจ้ะใส่เสื้อสีส้ม ร้านเขาใหญ่โตอยู่นะ ถือว่าแบบว่ามีชื่อเสียงของที่เชียงใหม่นะจ๊ะ เป็นอันรู้ ไงแล้วมีกุ้งอยู่ข้างในไงกะหล่ำห่อกุ้งอ่ะ
ซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็ม
ก็ จริงๆเขาไม่ได้มีมีโจ๊กอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขามีพวกติ่มซำด้วย มีข้าวด้วย มีอะไรอ่ะ มีข้าวต้มด้วย ตอนนี้ก็โอเคมาดูติ่มซำว่า มีอะไรบ้าง แม่อยากกินแนวไหน กุ้งกุ้งห่อเยื่อไผ่ก็น่ากินปะ กุ้งห่อเยื่อไผ่เอออ่ะ <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยดูชะนีสั่งสิทุกคน ชะนีทำไมสั่งเยอะอย่างงี้เนี่ย
อย่างละหนึ่ง
นี่มันอาหารเช้านะ
อย่างละหนึ่งก็อาจจะมาอย่างละลูกก็ได้
อ๋อ อ๋อ โอเค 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 อ่านะถือว่าร้านเขา ร้านใหญ่นะคะทุกท่าน โต๊ะเยอะอยู่พอสมควร ก็ตอนนี้ก็น่าจะอร่อยจริงแหละนะคะ ชะนีมาละ ชะนีพาแม่มาเที่ยว
แต่ก็เหมือนกันด้วยดูสิ
ไหนไหนดูซิอ่า สีเหมือนกันเลย นี่ดูนะทุกคน นี่คือแม่ของชะนีนะคะ แม่ภูมิใจไหมที่มีลูกอย่างชะนีอะค่ะ
ดีใจดีใจ
ภูมิใจเหรอ มีอะไรให้น่าภูมิใจแม่ดูเหมือนจะไม่มีนะ
เออปากเก่งไง
เอาปากเก่ง <laughs> ดูนะคะ หน้าคลาสติ่มซำมาแล้วค่ะ เป็นไงชะนีสั่งเวอร์
ค่ะอันนี้เปาคล
ไม่ได้เวอร์เลี
น
กินกันแค่สี่คนดูสั่งมาเวอร์มาก
ย อร่อยจ้า
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเยื่อไผ่ค่ะ
เยื่อไผ่นี่อะไร
สาหร่ายนี่เป็นหอมกระหล่ำหอมกุ้งอันนี้คือเต้าหู
สลา
อื้ม
ค่ะ
น่ากินมากเลย
กินให้หมดกินให้หมด กินให้หมด
ได้หมดอร่อยทุกอย่าง
จริงๆอะอยากกินปลากินนะ
เออ อะไรพอแล้วไม่ต้องสั่งแล้ว มากมายมากันแค่สี่คน เอาน้ำค่ะ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อัญชัน อันนี้เดาว่าอัญชันค่ะ
แต่แม่เลย
แล้วนี่อะไร ชาอะไรคะ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยร้อน
ขิง
เอามาอีกแล้วเขาตรงเขาตบอุ้ยตายแล้ว เขาไม่ได้ชามเล็กๆนะจ๊ะทุกท่านชามใหญ่นะจ๊ะ อันนี้โจ๊กอะไรจ๊ะ อ๋อโอเคโอเค นี่เธอ
ปลาของชา
เราก็นึกว่าว่าชามเล็กๆนะ ไม่เล็กนะ เอาชะนีสั่งเป็นข้าวต้มเหรอ อื อืมชามใหญ่จ้า คือจะบอกว่า มาจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม เราบอกว่าเรามีโจทย์ให้กับคนพื้นถิ่นว่าเราอยากกินโจ๊กใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เลยแนะนำมาอยู่สองร้านคือร้านนี้ถ้ามาเชียงใหม่ต้องกินเพราะอร่อยจริง
กะยอมเจ้ากาดละเอียด
กากหมูยอม กากหมูยอมแล้วก็ร้านนี้คือร้าน สมเพชรโอเคไหมคะ คือชะนีเคยมาเชียงใหม่แล้วแล้วเขาเคยกินกากหมูยอมแล้วเขาบอกอ๋อก็โอเคก็อร่อยดีใช่ไหมก็เลย
อยากเป็นร้านบ้าง
อยากจะลองเปลี่ยนร้านบ้างก็เลยมาที่สมเพชรนะคะ แล้วก็เนี่ยดูอย่างที่ดูนะ อย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้คือมากันสี่คน
กากพยอมไม่มีนะไม่มี
มีปะ
จำไม่ได้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแล้วนางชะนีสั่งแบบเยอะมากแล้วกินหมดไหม
ของมันน่ากินนะ
อ่ะดูดูนี่โจ๊กเขานะคะ โจ๊กค่ะ โอเคไหมก็เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ วันนี้พามาเชียงใหม่ใครอยากจะกินโจ๊กจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ลองดูลองดูนะ ไม่ได้มีแค่โจ๊กอย่างเดียวค่ะเรามาดูจริงๆมาดูที่เนื้อโจ๊กก่อนได้ปะ ชะนีว่ามันมัน
ข้าวมันละเอียดมาก
เออละเอียดแบบยิบยิบมากอ่ะเออนะขอชิมรสชาติข้าวก่อน
ใช่
มันไม่ได้เวอร์นะแต่แบบละลายอ่ะ มันละลายในปากแล้วก็อ่ะดูนะคะไข่เขา ไข่เขาจะเป็น
ไข่ลวก
เออลวกอ่ะแล้วก็คือมันก็ไม่ได้เหลวซะทีเดียว
ลวก ลวกสามนาที
<laughs> ไม่ได้เหลวซะทีเดียวนะอืมก็คือเกือบสุกแล้วนะคะรสชาติโจ๊ก โอเคนะอ้อมอ้อมให้ผ่านนะคะแม่โอเคปะ ตัวเครื่องในแม่กินยังเยี่ยมไหม ทำดิ เยี่ยม <laughs> อร่อยค่ะอร่อยอร่อย อ่าอ้อมบอกก่อนนะคะว่าอ้อมอ่ะเป็นคนกินโจ๊กนะต่อให้อร่อยยังไงอ้อมก็ต้องปรุงนะคะแต่เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า เขาไม่มีน้ำตาลให้ตอนนี้ขัดใจอ้อมนิดนึงละนะคะ
บ้าโจ๊กต้องส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีให้อยู่แล้ว
รู้แต่ว่าอ๋อโอเคมีแต่เขาไม่ได้ตั้งใจให้มากมายนี่ เป็นน้ำตาลถุงแบบนี้ค่ะ โอเคปะ ไหนเอามาจากไหนอะน้ำตาลอะ มันคือน้ำตาลอะไร
สั่งในกาแฟ
มันคือน้ำตาลในกาแฟก็สรุปเขาจะไม่มีน้ำตาลเตรียมให้เรา จริงๆสูตรเขาไม่ใส่น้ำตาลหรอกแต่เราอ่ะเพี้ยนใส่เองนะคะ น่ากินไหม ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาทานนะคะ โจ๊กอะไรนะชะนี
สมเพชร
ขออีกทีค่ะ
สมเพช
อ่ะอร่อยไม่อร่อยดูกันนะคะเกลี้ยงค่ะทุกคนเกลี้ยงทุกอย่างเกลี้ยงนะคะแม่สรุปโอเคใช่ไหมอร่อยไหม เอออร่อยนะอ่ะพอดีเรียกเขามาเช็คบิลค่ะความพิเศษอยู่ที่อ่ะพี่เช็คบิลเลยค่ะ
คือสามสิบบาทนี่ซาลาเปานะคะ มีสองถาดหกสิบบาทสามสิบสองนี่ติ่มซำนะคะ มีหกถาดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท
อ๋อฮะ
ห้าสิบห้านี่โจ๊กเครื่องในใส่ไข่ข้าวต้มใส่ไข่นะคะมีสี่ถ้วยค่ะสองร้อยยี่สิบสาวห้าบาทนี่ชาร้อนสองแก้ว
เออเออเออ เออ
ชากุหลาบเย็นหนึ่งแก้วเป็นสามแก้วนะคะ
เออเออเออ
เจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบนี่อัญชันเย็นแก้วเดียวค่ะสิบบาทนี่น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ
เออ อุ้ยสุดยอดพี่จำได้ไงอ่ะ
ก็คิดทุกวันก็จำได้
คิดทุกวันก็จำได้คือจ้องมาไม่มีไม่ไม่มีรายการไหนสลับเลย
คือจะบอกว่าตอนสั่งจำไม่ได้นะพอเขาบอกว่าซาลาเปาสองเออวะ
เออเราก็เช็คตามเขาบอกใช่ป่ะ
แล้วที่หก คือแทนที่แบบว่า
เออ
เราอ่ะจะนำเขาเขามานำเรา
เขานำเราให้เราเช็คว่าจริงไม่จริงนะเออว่าเฮ้ยก็โอเคลองมาทานดูแล้วกันนะคะ
เป๊ะมาก
ขออีกทีโจ๊กเลยนะคะ
สมเพชร
โจ๊กสมเพชรนะคะแต่
โจ๊กนะ
โจ๊กนะแต่
ข้าวต้มไม่ใช่นะ
เบาๆ อะไรนะ
ข้าวต้มไม่ใช่นะ
ข้าวต้มไม่ใช่ข้าวต้มยังไม่ใช่
ข้าวต้มไม่ใช่นะ
แต่ก็เกือบหมดนะชะนี
ฝืนๆไป
เป็นฝืน <laughs> ไม่ถามว่ากินได้ไหม
โอเค
กินได้แต่ชะนีเขาเป็นคนที่เลือกเรื่องเยอะ
ไม่ไม่ไม่แบบว่าถ้าเรากินข้าวต้มปลามันก็จะแบบว่าลักษณะอีกหนึ่งของข้าวต้มปลามันจะแบบว่ามีน้ำจิ้มที่เป็นเต้าเจี้ยวมีน้ำจิ้มที่เป็นเออเป็น
เออ ใช่ ชะนีร้านนี้ร้านอะไร
สมเพชร
ไม่ใช่
โจ๊กสมเพชร
ร้านโจ๊กแล้วชะนีมากินอะไรใช่เรื่องไหม
โอเค ข้าวต้ม ผิดเอง
ผิดเองถ้าอย่างนั้นคือ
โอเค เออไม่สมไม่สมควรจะสั่ง
<laughs> ก็คือ
โอเครู้เรื่องไป
มาจำว่ามาร้านโจ๊กก็ต้องกินโจ๊กถูกป่าวะ โอเคดาโอเคค่ะบ๊ายบายทุกคน นี่แล้วหน้าร้านเขาก็มีพวกขนมขนมขายนะ
ใช่ไหม
เอออันนี้เป็นขนมเวียดนาม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือ
นี่เขาสาแกะให้ดู
ขนมถ้วยขนม
อะไรคะ
เลยนะนี่
ถ้วย
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยเท่าไหร่คะ
ถ้วยตะไลด้วยนะจ๊
สิบบาทถ้วย
สิ
ะ
อะไร
บบา
ถ้วยตะไลด้วยจ้า
ท สิบบาทค่ะดูมีตั้งห้าล
เออ อุ้ยงั้นเอาสอูงอันดีกว่า
ก เอาสองอันเนี่ยชะนีรวยว่างั้น
เออเออ อ่า ใช่มันน่ากินนะโอเค
เนี่ยขนมขนมถ้วยเขาบอกว่าใส่น้ำใบเตยด้วยใช่ไหมคะลุง
ถูกต้อง
เออคือน่ากินอ่ะร้านนี้คือ
ขนมมัน
ขนมมันสับปะหลัง
มันสามารถทำเองปะคะรับมา
ทำเองทำเอง
ทำเองอีกอุ้ยตายลุงคะอันนี้ก็ทำเองอีกปะ
อันนี้ทำเองแต่อันนี้รับเขาอันนั้นรับเขา
อ๋ออันนี้รับเขาอันนี้นะครับ
นี่ไงเขามีแล้วเขียนแล้วไงมาตรฐานห้าดาว
อันนี้คือ
มาตรฐานห้าดาวแสดงว่าทำเอง
หอยอัน
ขนม
หอย
ฮอยฮอยอัน
หอยอัน
จะหอยอะไรนะ
มันคืออะไรคะ
ขนมเทียนนี่แหละเป็นสูตรเวียดนาม
ขนมเทียนแต่เป็นสูตรเวียดนาม
เออลองไหมลองไหม
ลองไหมเออลองดีกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
อ่ะลองลองลอง ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอเคเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้โอเคค่ะ อย่าลืมมาทานกันนะ โจ๊กสมเพชรค่ะ